แคมปัสว่าบอดงามบ่มื้อนี้
เอาความจริงมา
เอาความจริงแล้วเนาะบักนี้
<laughs> งามเสมอแล้วครับ
ใครแน่บ่จังซี่สิได้ค่าโตอยู่
ว่ากัน หน้าตาดีเสมอเลยครับ
สวยค่ะว่าต้องสวยสวยทุก่มื้อ
นี บอต้องเป๊ะปังทุกวัน
ยิ่งมื้อนี้ต้องแบบ สวยเป็นพิเศษนะคะ เป็นแม่ม่านสิปล่อยเจ้าของส่งมาได้เด้พี่น้องเบิ่งท้องใหญ่แล้วนะ5 เดือนแล้วนะ
ท้องใหญ่แล้วท้องออกแล้วนะครับ
อีกหน่อยสูจะได้นอนอยู่บ้านแล้วนะ
<laughs>
บัวหลังสงกรานต์เขาก็สิพาเขาอะไรสดกลุ่มปิดอยู่บ้านพี่น้องคะ พูดตรงๆนะว่าฉันไม่เคยถ่ายคลิปกับแคมปัสนะ ตั้งแต่นางมาอยู่แสงทองฟินแลนด์
ใช่ ใช่ครับ ใช่
FC แบบว่าอุ้ยถ่ายคลิปกับน้องหน่อยฮันสิ บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเลยครับ
แมนแต่ว่าพอตอนที่ว่าไปบ้านอาจารย์เนาะแคม
มีแต่ปันพานเนี่ย
แมนพานๆแต่ว่าแคมปัสก็แบบว่าบ่ค่อยได้แบบว่ามา
ครับ
ถ่ายคลิปอีหยังแบบส่วนตัวกับน้องแบบนี้นะคะในแม่ท่านไหนที่อยากเห็นคลิปแบบไหนกับบอสแพรวกับน้องแคมปัสนะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้ทั้งหูบอวา
ว่าอย่างครับ
มีคนทักว่าน้องน้ำตาลขาวกว่าแคมปัสค่ะตอนนี้ค่ะ
เมื่อกี้ ไปนั่งพูดอวดทุกวันเลยตั้งแต่ 2-3 สัปดาห์มานี่อวดทุกวันเลยครับ
ปวดซุมือจ้าเพราะว่าอย่างคุยได้เพราะว่า มีโลชั่นพี่สะใภ้ที่ให้ทาฟรีตลอดชีพ
เออ
เปิดรถจ้าขอมีไม้เปิดเลยค่ะเพลงมื่อนี้ขอมีไม้เปิดเลยจ้า
<laughs>
เปิดไปเลยมีไม้จ้า อ้าว พี่น้องก็เรียกร้องมาว่าอยากให้แม่แพรไปทาโลชั่นให้น้องแคมปัสหน่อย
นี่
ว่าโลชั่นน้องโตเกียว
อันนี้ยังไม่เคยทานนะครับ
ยังไม่เคยทา
ผมยังไม่เคยทานเลย
จะเอาผิวของน้องแคมปัสอยู่หรือเปล่านะคะ นี่พี่น้อง
แหล่มากนะครับ
แหล่มากนะครับประจันอาชูแขนซีสองข้าง นี่พี่น้องเป็นผู้ชายที่ชอบเล่นกีฬา เตะบอลเตะตะกร้อทุกอย่างเลย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ผู้สร้างส่วนมากจะบ่ค่อยดูแลผิว เราเป็นศิลปินนะลูกเราเป็นนักร้องบนเวทีเราต้องมีความออร่า
ครับ นี่
เนี่ยแต่น้องก็มีส่วนตัวมีเสน่ห์ในตัวของน้องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในเมื่อบอเทสแบรนด์ผลิตภัณฑ์โลชั่นหอมและขาวในหลอดเดียวเพราะฉะนั้นคนในวงต้องทากันทุกคน
ครับ ต้องปัง
ต้องปังมากค่ะเอาข้างไหนก่อนธนัทโอเค หูเองเลยนะคะ
อันนี้คือทาได้เลย
ใช่ นี่
คืออะไรแล้วมันมีสองสี
เป็นผู้ชายที่ผิวเข้ม ไม่ได้ว่าดำเด้พี่น้องผิวเข้ม
ผิวโซนเข้มครับผิวสีแทน
ผิวส้มเข้มผิวสีแทนนะคะ ตัวนี้จะทาเยอะก็ได้ทาน้อยก็ได้มันจะซึมเข้าผิวง่ายมาก ไม่ติดขน ไม่ค้างบนผิวหนัง ขาวและหอมในหลอดเดียวซึมไวไร้คราบและจะเปลี่ยนผิวให้คุณทันทีที่ทาและไม่ใช่ขาวเฉพาะตอนที่ทาแต่มันจะปรับสภาพผิวให้คุณ 7-14 วันคุณจะขาวขึ้นนะคะนี่มันจะเห็นได้
ดูเลยครับดูเลย ชัดเลยนะ
ชัดบ่
ชัดครับ
ชัดมาก
<laughs> ชัดครับ
พี่น้องคะมันจะผัดสิวเซลล์ผิวของเราตัวนี้มีกันแดดด้วยมีวิตามินบำรุงผิวด้วย
อ๋อ อ๋ออันนี้บำรุงด้วยเหรอครับ
ถูกต้อง คนสักลายกับท่าได้เด้อค่ะคนสักลายท่าไปแล้วจะบ่มวนอกโลกเดี๋ยวมื่อน่าเจออาจารย์ต่ำมาท่าอยู่
อาจารย์ตั้ม
เนียน
นี่
อุ้ยเปลี่ยนแปลงมากอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคน
อันนี้อาจจะรูปบอดีนะครับผม
ใช่ เนี่ยบ่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นอกโลกบ่
ครับ แต่มันดูธรรมชาตินะ
เพราะว่า ใช่อุ้ยเปลี่ยนมาก
ตั้งแขนขึ้นโชว์แป๊ดเนี่ย
ลองตั้งแขนอย่างนี้ขึ้นสิ เนี่ยเปลี่ยน
ขาวปิ้งกว่า
ใช่ตัวนี้คือขาววิ่งกว่าเลยเห็นบ่
เดี๋ยวจะไปอวดน้ำตาลขึ้น
อ่ะแขนนี้หยุดมานี่ เธอจะไปอวดน้ำตาลได้แล้วนะ
นี่
นี่ค่ะทุกคน ถ่ายให้ด้วยค่ะโอเค นี่เลย
นี่
เดี๋ยวเธอต้องท่าสองแขน
ทาสองแขนแล้วไปอวดน้ำตาล
ท่าสองแขนไปอวดน้ำตาล เออ เดี๋ยวให้น้องแคมปัสไปอวดน้ำตาลว่า ไปอวดผิวกันนะคะ มันเลิศมันปังนะคะโลชั่นน้องโตเกียวใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนทั่วประเทศหรือพิมพ์มาไว้เลยว่าสนใจ1หลอด399 2หลอดส่งฟรี10หลอด 3,000 พร้อมเปิดบิลเป็นตัวแทนนะจ๊ะใครที่อยากเป็นตัวแทนแนะนำว่าเอาไปใช้ก่อน1หลอดอยากหาฐานลูกค้าไม่ยากเลย1หลอดซื้อไปเอาไปท่าให้คนรอบข้าง3คนคุณได้ลูกค้าแล้ว3ถ้าคุณเอาไปทดลองแล้วทาให้10คนคุณได้ลูกค้าแล้ว10เพราะฉะนั้นสั่งไป10หลอดไม่เคยพอเพราะฉะนั้นลูกค้านี่บอกเอาไป10หลอด ไม่ถึงอาทิตย์มาเปิด100แล้วหลังจาก100จะเป็น 1,000 ทันทีนะคะเพราะว่าตัวนี้ดีปากต่อปากไม่ต้องพูดเยอะรีวิวให้เห็นกันจะๆแบบ